สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำของฮิตติดกระแสทานกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ รากผักชี กระเทียม พริกเขียว น้ำปลา น้ำ ผงชูรส เกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส และน้ำมะนาวค่ะ นำไปปั่น เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวสวยแบบนี้เลยค่ะ และนี่พระเอกของเราค่ะ หอยนางรมสดๆ เริ่มยำกันเลยดีกว่าค่ะ น้ำพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราปั่นเอาไว้นะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เติมหอยนางรม แล้วก็ยอดกระถินค่ะ ตัดตัดใส่ไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่หอมเจียวนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเราจะโรยไว้ข้างหน้าอีกทีนึง คลุกเคล้าให้เข้ากันโรยด้วยหอมเจียวและกระถินค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำหอยนางรมของเรา หน้าตาน่าทาน แล้วก็ทานไปเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ โชคดีนะคะที่แม่มีตัวช่วย สายกินจุกินเก่งถูกใจสิ่งนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพีชเวจจี้ไฟเบอร์ เอาใจสายกินค่ะ แค่ชงดื่มวันละหนึ่งซอง ช่วยในการขับถ่ายและล้างของเสียออกจากลำไส้ค่ะ มีผักมากกว่า สิบ ชนิด รสชาติอร่อยกินง่ายนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นแอปเปิลด้วย ให้พีชเวจจี้ไฟเบอร์ช่วยดูดไขมันและล้างลำไส้นะคะ